อย่าจับทางนู้นเปื้อนดำดำ เออ
ยายทำให้ดูอันนึงก่อนนะผมทำไม
สวยๆเนี่ย ง่ายๆเลย ไฟไม่แรงง่าย
ยายนี่มันทำทำจากอะไรอ่ะยาย
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียว แล้วใส่ใส่รสอะไรบ้าง
ใส่ไข่ใส่หวาน
อ๋อใส่ไข่ใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยนะ
อ่าเห็นไหม
เป็นน้ำตาลน้ำตาลใส่มันน้ำตาลอะไรน้ำตาล
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อยอ๋อ
น้ำตาลอ้อย มันสวยนะเออสวยเลย
อ๋อมันจะโผล่มาเองเหรอ่ะ
ซึ่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาช้าๆ
มันจะไหม้ไหม
ไม่ไม่ไฟไม่มีอ่ะ เอาเหวี่ยงมางี้อ่า
คุณยาย
น่า น่า
อ่ะให้ตามาก
ต่ำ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 ไฟมันน้อย
จะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
ไม่ล้นไม่ล้น <laughs> ไม่ล้น
อันไหนเปียตาลองสิลูก
<laughs> ถ่ายรูปไปอวดเพื่อน
อาตา จะหล่นหนูทำจะหล่นนะอ่ะเดี๋ยวป้าทำอย่างนี้นะอ่ะ
อ่ะเปียตาทำสิลูก
ต่ำเขาไว้ต่ำต่ำเขาไว้ไม่มีไฟต่ำต่ำไว้ อย่าไปบีบเลยบีบเขาก็โตไม่ได้
อ่า
เวียงมาเวียงมาใส่อันนี้ เอาเวียงมาเวียงมาสิ
ก่อนจับมือลูกตรงนี้เลย
ไม่ได้มือไม่เคยมือไม่เคย เออเวียงใส่มาเอออย่างนั้น ต่ำเขาไว้ต่ำเขาไว้ไฟมันไม่มี
อันไหนคือถุงเล็กอันไหนคือถุงเล็ก
อ๋อมันจะบานออกอย่างนี้เหรอ
ถุงเล็ก
จับ
เห็นบอกถุงเล็กสิบสองบาทถุงใหญ่สิบห้าบาท
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเหรอคะ
มันเป็นถั่วลันเตานะ
เดี๋ยวมันไม่
อ่ะไหนตาทำสิลูก
ถั่วลันเตา
ทอดเหรอหรือปิ้ง
เอาป๊าป๊าให้ลูกสะบัด
ทอดทอด
อ่าเห็นไหม
ไปสะบัดมา
อ่าอ่า
แล้วเอามาจากไหนอะคะ
จับดีๆแล้วมันหล่นนะดูดูด้วยดูด้วย
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตานี้เขาทำที่อยู่ของพิจิตรเนี่ย
อ่าแล้วปุ๊บ
อืม
แปะตรงนี้เออแปะมา
ของของถั่วลันเตา
อะไรเอออะไร ตามลง
แน่ใช้ได้ใช้ได้
เออแล้วหล่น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 นะ กลับมาฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับกลับเดี๋ยวไหม้
กลับมากลับกลับ
นานแล้วเดี๋ยวไหม้
กลับกลับ
เอาเวียงไปเวียงไปเวียง
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วแป๊บนึง ปึ๊บเอออย่างนี้
อ่า
แล้วแป้ง
โอ้
เวียง
อันนี้
เริ่มเริ่มไหม้เห็น
แล้ว
ทำเองไหมคะเนี่ย
ไหมเห็นไหม
ซื้อเขาน่ะทำไม่ไหวแล้ว
ซื้อที่ไหน
สุโขทัย
อ๋อเห็นที่อุตรดิตถ์อะมีขายเยอะเลย
อุตรดิตถ์
มาแล้วผมมา
มันคนละรสกัน
คนละรสใช่ไหม
อันนี้สั่งโรงงานส่วนตัว
จะไหม้แล้วจะไหม้แล้วเห็นไหม
สุโขทัยเลยเหรอ
คือเราจะจะซื้อสั่งเขาทำเดี๋ยวนั้นเลย
จะไหม้แล้วเห็นไหม ทำเองด้วยจะไหม้แล้ว
อ๋อเหรอ
อุตรดิตถ์นี่เขาทำเรียบร้อยพ่อพันแม่
ใช่ใช่ใช่
ทำมาต้องส่งบ้านนี้บ้านนี้เป็น
ไม่แล้ว
ไหน
อ๋อ
บ้านรัฐเอารัดไว้รัดไว้แล้วลูกค้าย่อยๆจะมาซื้อก็
ไว้ไหน วางนี้เหรอ
วางไว้วางไว้เอาเดี๋ยวเย็นแล้วเอาไปกินให้กิน
ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณครับยัง
ซื้อ
อ้าวสั่งอีกสอง